เราใช้มือขวาก่อนเนาะเราจะไม่ใช้มือซ้ายยังไม่จับคอร์ด การใช้มือขวาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสอนใส่เล็บก่อน บางคนบอกอาจารย์ใส่เล็บแบบนี้ใช่ไหมแบบกลับเนี่ย บอกไม่ใช่ต้องใส่แบบนี้ เนาะเห็นไหมฮะ แล้วเล็บเนี่ย คุณต้องดัดเล็บที่ของผมเนี่ยมันจะ เล็บมันต้องไม่ไม่หนามากนะมันจะมีเบอร์ไซส์นะเบอร์สิบกว่าสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองพอได้แล้วก็ดัดให้โค้งเนี่ยมันดัดได้ครับเป็นนิโก้บีบให้แน่นๆไม่ให้มันหลวมเห็นไหมฮะให้มันโค้งรับกับนิ้วเนี่ยมันเป็นนิ้วเราเนี่ย เดี๋ยวโดมันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับเวลาเกาเนี่ยมันจะได้ ปิงแล้วตรงเนี้ยของ Dunlop เนี่ยมันจะโค้งบางรุ่นจะแบนๆตรงๆแล้วตรงๆนี่ไม่ใช่นะครับมันหนาก็ไม่ได้ แล้วก็ดัดที่โค้งแล้วเล็บนิ้วโป้เห็นไหมครับใส่แบบนี้ รัดเลยเนี่ยเนี่ยบีบได้อันนี้เป็นนิกเกิลอันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ ใช้ดีมากเวลาเล่น touching ต้องใส่เล็บเล่นตลอดนะครับเวลาเล่นฝึก Banjo มันเป็นออกแบบมาเพื่อใส่เล็บมันจะไม่ดูดนิ้วเวลาเล่นเห็นไหมเสียง นะ นี้เราก็ใช้ arm ตรงเนี้ย arm เนี่ยใช้มือกด นี่เห็นไหมครับ กดตรงนี้เนาะให้มันกระชับตัวแล้วก็ใช้นิ้วก้อยหรือนิ้วนางก็ได้กดตรงนี้ไว้ปักให้มันแน่นๆแล้วมือโค้งๆให้นิ้วเราตั้งองศากับ สายเห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับเสียงจะไม่ดีแล้วก็เล่นแล้วมันสะดุดให้พยายามให้ให้ได้องศาเก้าสิบองศา แจ้งฉากกับสายนะฮะ ให้ได้มากที่สุดแล้วปักไว้ประมาณนี้เล่นแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยประมาณนี้ห่างจากหย่องประมาณสักนิ้วสองนิ้วก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ ปักแน่นๆแล้วก็มือกดไว้ให้มันกระชับไม่ให้มันเลื่อน นี่การลงแบบ pattern เนี่ยมันจะใช้